มาลองกันครับ ฮึบอ้าวโหได้อยู่นะเนี่ย
รัตนตรัยและก็
เอาวันนี้นะครับผมก็จะ มาสร้างสิ่งหนึ่งนะครับ
มีนะครับ
เพื่อให้นักเรียนไว้ได้เล่นเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันคืออะไรนะครับก็จะทำข้างหลังนี่แหละครับเดี๋ยวก่อนอื่นไปดูสถานที่กันก่อนครับ เราจะทำอะไรกันบ้างครับ มาใส่หัวหน่อยครับ
สร้างสมบัติ ลาภยศเงินทองชื่อเสียง ปรากฏแก่ท่านและครอบครัวของ
ตรงนี้ไม่เสียดอยู่แถวนี้บ่นี่ เช็คห้ามอีกกันนะ นี่นะครับหลังจากที่ เราไปตามหาอุปกรณ์นะครับเศษไม้นะครับที่มันเป็นเก่าๆนะครับมันหลุดร่วงนะครับเนาะ ตอนนี้ เราจะได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับบวกกับ เรามีไหนนะเอามาหน่อย มีอุปกรณ์การทำลูกเสือเดิมนะครับ ก็จะเอามาประยุกต์นะครับนี่ ในนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับเชือกมะนิลานะครับ เราก็จะเอาไปประยุกต์นะครับมาดูกันครับว่า จะเป็นยังไงกันต่อครับ ลบคมมันออกก่อนนะครับ ถ่ายเลย
ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งไป
มา ขยับมาดูนี่ครับ
นะครับนี่ก็สำหรับน้องน้ำพึ่งนะครับ
ก่อนอื่นนะครับเราต้อง
พิจพันธ์นะครับพิจพันธ์
ใช้ นะครับดูว่าเราจะขึ้นตรงไหนนะครับ
ก็สนาธิไป
มาดูนี่ขยับมาดูนี่ครับ
วิทยาพันธ์
ปึ๊บก่อนอื่นเลยนะครับเงื่อนชิงช้าเนาะนั่งลงนั่งลงต่ำๆใกล้ๆครับใกล้ๆมาใกล้ๆดู
ท่านไหนที่พร้อมแล้วนะครับที่จะร่วม นะครับต่อยอดนะครับต้นเงิน
ปึ๊บ อันนี้คือตัวสำคัญนะครับของเงื่อนชิงช้าเนาะเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ
สมัครีบางคำ
ปึ๊บ
ในเมื่อ
เชือกจะเป็นแบบนี้นะครับ พาดเชือกมาแบบนี้นะครับเอาเชือกมัดมา ปึ๊บผ่านไปรอบหนึ่ง แล้วก็รอบที่สองนะครับจะเป็นประมาณนี้ นะครับอันนี้คือเงื่อนชิงช้า แล้วเอาตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้ ไปสอดเข้าตรงนี้นะครับ ฮึบนี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม อึ๊บนี่ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับดูอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ เอาใหม่นะครับไม่ต้อง ทำอะไรมันยากเลยนะครับปึ๊บ พามาฝั่งนี้ตัวเล็กมาดู ปึ๊บ นี่ นะครับก็หมุนไปเลยนะครับหมุนรอบที่หนึ่ง หมุนไปแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเอาเส้นข้างในนะครับนี่เห็นไหมเส้นข้างใน เส้นข้างในมาไว้ตรงกลาง แล้วเอาเส้นตัวข้างนอกนี่นะครับเอาเส้นข้างในนี่นะตัวนี้นะเรามาไว้ขอบนะครับเอาสอดตรงนี้มันจะได้เป็นแบบนี้ เห็นไหม ก็จะได้ดึงให้มันตึงๆนะครับ อึ๊บ นี่ จะได้เดี๋ยว ทำเป็นลักษณะนี้ เอาเชือกตัวนี้ สอดเข้าไปนะครับตรงนี้ แล้วก็อ้อมตรงนี้ แล้วลงมาตรงนี้ครับ นี่ โอ้โห นี่มันชิง
เงื่อนลูกเสือ
เงื่อนลูกเสือครับใช่ครับถูกต้องนี่มันของแท้นี่หว่า นี่ไง ได้ยัง เอา ฮึบเห็นไหมก็จะได้ตัวหนึ่งแล้วนะครับ อึ๊บ นี่ มาแล้วครับผม เอาลงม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 า เราก็จะวัดกันดูนะครับว่าเราจะเอาสูงขนาดไหนเนาะ
กูจะนั่งได้
กูไว้นั่งคนเดียวนะนี่
แล้วก็พังกู
ทำไม
ก็ทำพัง
เอามีดมามีดมา
ขอ
ปึ๊บ ระวัง
มา
มันจะไปบัดนี้
ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปเด้อลูกหลาน
No คิดบ้างคิดนะ
แม่ประนอมบุญรีความครอบครัว
ไง คิดมัน เห็นมันกินแล้วลบ
แม่อมรินทร์นะครับก็เพียง
เดี๋ยวเอาลงเอาลง
ได้ยัง
แล้วครับครู
ก็เอาเชือกนะครับพาด แล้วก็หมุนรอบหนึ่ง หมุนรอบที่สองนะครับหมุนมาก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะเอาเชือกด้านในมาไว้ตรงกลาง นี่นะครับ
ขอบคุณนะครับที่ส่งแรงของวันนี้ตอนนี้
เป็นแบบนี้ แล้วก็เอาเชือกด้าน ในอีกเส้นหนึ่งนะครับเอามา
ของท่าน
สอดทางนี้เลยนี่ครับ ฮึบนี่ก็จะได้แล้วนะครับ
แน่นๆ
ดึงให้มันแน่นๆใช่ไหม
ใช่ครับ
ได้เลย
เดี๋ยวมันจะหลุดดุกนี่เลยครับผม
<laughs>
ตูมกูก็เย็บเพื่อนเหมือนกัน ปันลูกบอล มีตัวหนึ่งแหละที่บ่ได้รับพละ
นี่ถูกแล้ว
ตู้เลยไม่สำคัญ
นะนี่แหละออกดูหน่อยสิตัวไหนสูงกว่า
นี่ไงครูขึ้นได้แล้ว
เออไป
คุณเขา มดแดงกัดมึงหน่อย มดแดงโคตรหลอดประมาณนั้นแหละครู
เออ
เออตรงไหนดี ดึงขึ้นมาครับ ดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาบูแมนเอาฝั่งคุณขึ้นเอาฝั่งคุณขึ้น คุณเล่นเริ่มแล้วนะครับ
เอามานั่งมากันนะ
เอาอย่างนี้เลย
เล็กมานั่งลง
จะนั่งได้
จะจดจำไหน ลองเลื่อนๆดูหน่อยสิ บ่ต้องไปเฮ็ดของเขาหรอก เป็นไงคุณลองดูหน่อยสิ
กิน
ฟินไหม
ว่านะคุณครับหลังนึงเนี่ยผม
ตีลังกา
หัวเราะนะ
โอ้ my god ทำไมมันดีขนาดเนี้ย เฮ้ยทำไมไม่ทำนานแล้วอ่ะ เฮ้ย
ทำไมกูไม่ทำสองอัน มาไทยกู อยู่ในร่าง ไปตาเอามีดตะแววไปตัดเชือก
หนึ่งสองเฮ้ย
นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้
เป็นไงกันบ้างครับก็อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะครับเนี่ยก็เด็กๆก็ได้เล่นแล้วนะครับ
มุ่งมั่น
ก็
ได้ขาด
สำเร็จนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับ เพราะว่า
ด้วยอายุวันนะสุขะ
เชือกของเราก็เส้นเล็ก ๆ เองนะครับ แล้วก็ถ้าดูแลช่วยกันก็อาจจะใช้ได้นานนะครับ แต่ก็ถ้า มีคนมาทำลายก็อาจจะพังได้เร็วนะครับ ก็อยากให้นักเรียนดูแลช่วยกันนะครับก็
สาธุ
เดี๋ยวผมจะทำไว้อีกอันนึงนะครับทำเป็นคู่กันนะครับ ก็ สำหรับคนมีคู่นะครับสำหรับคนไหนไม่มีคู่ ก็ไม่ต้องมานั่งนะครับ
ก็ครู
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นกำหนดการต่อไปนะครับ จึงก็จะมาบอกบุญข้าวปัจจัยข้าวนะครับ เป็นช่วงเป็นช่วงไปนะครับ ก็จะเป็นช่วง
หลังจากที่เราทำเสร็จอันนึงแล้วนะครับ ก็ต่อไปเราจะทำอันที่สองต่อเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราไม่ค่อยมีนะครับ เราจะทำต่อกันเลยนะครับ ก็ ทำให้เสร็จนะครับ เพราะว่าทำเป็นคู่กันนะครับ ไปดูกันครับ เอาไหม เดี๋ยว
ใจมัน
บอกว่าตัวเล็กเอาพุ่นคุณจะได้ง่ามมงพุ่น
โอ้ ผมปีนเอง ฟ้าฝนครูให้หนูปีนขึ้นไปอีกใช่ไหม
ใช่มันแต่งถึงมันถึงจะทำกันเด้
เนี่ย มาพวกไอ้สาม
อึบ
ครับ ครับผมอยาก
เออเอาลงมาเดี๋ยวกูขึ้นไปเอง
วิ่งไปจนเจ็บขาแล้วครับ
อึบ มา จะสมีเนาะ คือตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ยังทำอยู่นะครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละนะครับ ก็อาจจะค่ำนิดนึงนะครับ นะครับ ตอนนี้คือชิงช้าของเรานะครับ ตัวสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปทดลองนั่งให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะนั่งได้หรือเปล่านะครับ มาลองกันครับ ฮึบอ้าวโหได้อยู่นะเนี่ย วู้ วู้ <laughs> โอ้ก็โอเคนะครับ สนุกดีนะครับ โอเค ได้เลยแหละเนาะ เรียนก็ลองไปเล่นดูนะครับ ขอให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย